เชื่อว่าหลายท่านก็จะได้รับผลกระทบจากค่าครองชีพที่ว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะและก็มื้อนี้ข้าพเจ้ามีอาชีพทางเลือกสำหรับท่านใดที่ว่าอยากมีเวียกเสริมและก็มีรายได้เพิ่มซึ่งจะแม่นอาชีพหยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน
The Fact Laos.
สบายดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ The Fact สำหรับท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเฮาไว้สำหรับหัวข้อที่ว่าเฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องอาชีพเสริมสำหรับท่านใดที่ว่าอยากมีรายได้เพิ่มในครอบครัวก็คือเฮาว่าและเนาะในปัจจุบันหลายคนก็ได้รับผลกระทบจากค่าครองชีพที่ว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็ราคาสินค้าเนี่ยยังบ่มีท่าทีว่าจะลดลงเลยมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและล่าสุดในท้ายปีนี้ราคาน้ำมันก็เพิ่มราคาสินค้าก็ต้องเพิ่มอย่างแน่นอนฉะนั้นเนาะจึงเฮ็ดให้ค่าครองชีพของลาวเฮานี่ยิ่งเพิ่มขึ้นฉะนั้นบ่ต้องแปลกใจว่าเป็นอย่างหลายคนหนีไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยหลายขึ้นในปัจจุบันทั้งแบบถือกฎหมายในผิดกฎหมายแน่แต่เชื่อว่าส่วนใหญ่จะไปแบบผิดกฎหมายคนที่ว่าไปถือกฎหมายก็ต้องมีเงินอย่างน้อยๆประมาณสิบปลายล้านเนาะค่าธรรมเนียมต่างๆและใช้เวลาบ่ต่ำกว่าสี่สิบห้าวันหาหกสิบวันกว่าจะได้เดินทางฉะนั้นจึงเฮ็ดให้หลายคนตัดสินใจที่จะลักลอบไปย้อนค่าครองชีพมันเป็นโตบีบบังคับเนาะและมื้อนี้ข้าพเจ้าก็เลยอยากมีอาชีพหนึ่งมาเสนอสำหรับท่านใดที่ว่าอยากมีรายได้เพิ่มนั่นก็คืออาชีพเรื่องของการเลี้ยงด้วงแต่สำหรับวิธีการและขั้นตอนต่างๆเฮาเองก็บ่สามารถที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ฉะนั้นเฮาจะไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มท่านหนึ่งที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอาชีพการเลี้ยงด้วงอยู่แล้วเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกัน อ่ะสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีอ่ะก่อนอื่นอยากให้อ้ายแนะนำตัวคืนก่อนว่าอ่า อ้ายชื่อหยังอยู่บ้านใดแล้วก็อาชีพที่เฮาเฮ็ดแม่นหยัง
อ้าวสบายดีสบาย ข้าพเจ้าก็ชื่อบุญทันเนาะทุนสมานอยู่บ้านดงมะคายเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละ
อาชีพที่เฮาเฮ็ดตอนนี้ก็คือเลี้ยงด้วงเนาะเนาะ
แม่น
คือปีกายนี่เฮาได้มาถ่ายแล้วเนาะแต่ว่าอ่าเฮารู้สึกว่า ด้วงเฮาปีนี้จะน้อยกว่าปีกายเนาะเฮามาในช่วงโควิดนี่จะหลายกว่านี้เนาะ
เพราะว่าช่วงนี้มันหนาวแน่เนาะช่วงต้นหนาวมันอยากเลี้ยงยากเขาลดลงครึ่งนึงเอาไว้
เอ่อ เอ่อโดยและบัดนี้ก่อนอื่นเฮาอยากถามเลยว่าอ้ายอันเขามาเลี้ยงด้วงหรือว่ามาเฮ็ดอาชีพอันนี้เริ่มต้นแท้ๆนี่มันเฮา เฮาเข้ามาได้จังได๋
โอ้แต่ก่อนเขาก็เฮ็ดเวียกก่อสร้างเนาะ
อ๋อเฮ็ดก่อสร้างก่อน
เห็นว่ามันหนักแต่เขาก็เลยว่า เห็นเขาเจ้าลง YouTube ว่าเลี้ยงด้วงเนี่ยมันได้ดีเขาก็มาทดลองก็ถือว่า ผลสำเร็จเนาะเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดมาได้เจ็ดปีละ
เอ่อ แต่เจ็ดปีกับประมาณปีสองพันสิบปลายต้นๆเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้เฮาอยากรู้ว่า การเลี้ยงด้วงของเฮาเนี่ยมันดีกว่าการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือว่าสัตว์ประเภทอื่นแนวใดไอ้เพราะว่าการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยคนทั่วไปเขาก็เลี้ยงแต่ว่าด้วงมะพร้าวเนี่ยมันบ่ค่อยมีไผแบบเลี้ยงเนาะหาหายากเนาะ
สาเหตุที่เฮาเลี้ยงก็คือด้วงมะพร้าวเนี่ยมันเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายเนาะ
เนาะ ใหญ่ไว
ใหญ่ไว
เกลือเหยื่อเทื่อเดียวก็จบ
ก็เท่าเดียว
แม่น
แล้วบัดนี้เฮาใช้เวลา
ครบสี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันมันได้ขายได้ขายได้และให้ให้เหยื่อเท่าเดียว
ก็ถือว่าขายได้ แม่น แม่นให้เหยื่อเทื่อเดียว
ท่านผู้ชม เลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮาต้องได้เกลือหรือว่าให้อาหารมื้อหนึ่งสามเทื่อเนาะเช้าสวยแลงคือกับคนแต่ว่าอ่าสี่สิบห้าวันของการเลี้ยงด้วง
<laughs>
ให้อาหารเทื่อเดียวคือจบเนาะ เวลาไอ้เรื่องอันนี้เนาะทุนเริ่มต้นของเฮาที่ว่ามาเฮ็ดหรือว่าคันเฮาอยากเริ่มเลี้ยงด้วงเนาะเฮาต้องมีทุนเท่าใดเฮาจังเฮ็ดได้
ทุนหน่อยเขาก็เริ่มเลี้ยงจากสิบสาม ยี่สิบสามไป
อ๋อ
ถ้าคนทุนหลายแล้วก็จะเฮ็ดเป็นฟาร์มใหญ่เลยก็เป็นร้อยสองร้อยขึ้นเลยก็ได้
และสำหรับอ้ายเฮ็ดยี่สิบสาม สิบสามเอ่อสิบ ยี่สิบสามนี่อ่าอ้ายใช้ต้นทุนเท่าใดสำหรับเริ่มต้น
ประมาณอยู่สิบสามกับประมาณล้านหนึ่ง
สิบสาม สิบสาม ประมาณล้านกีบล้านกีบก็ตกอยู่ประมาณ สองพัน บาท สองพัน บาท สองพัน บาทเริ่มต้นโอเคถือว่าใส่อันน่ะบ่สูงเนาะสมมุติว่าใน สองพัน บาทนี่คันเฮาเลี้ยงด้วงแล้วเฮาไปขายเฮาสิได้ประมาณเท่าใด
สามหนึ่งละหนึ่งกิโล
สามละหนึ่งกิโล
แม่น
กิโลหนึ่งตก
กิโลหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบพัน
เจ็ดแปดสิบพันนี่ประมาณอยู่สอง
สิบก็ได้แปดแสน
บ่ฮอดบ่ฮอดสองร้อยเนาะเรทเงินเฮาในปัจจุบันนี่บ่ฮอดสองร้อยประมาณร้อยปลายเนาะมีแต่ร้อยปลายเท่านั้น และบัดนี้คือต้นทุนเนาะก็คือเฮาฮู้แหละต้นทุนส่วนใหญ่มันจะมาลงอยู่กับอุปกรณ์นี่เนาะแล้วก็อื่นๆเด้ที่มันบ่แม่นอุปกรณ์พวกอาหารด้วง
หลักๆก็แม่นหนึ่งมาก็แม่นลงทุนใส่ซ้ำนี้สองมาเฮ็ดแม่นเฮ็ดโรงเฮือน
อ๋อตัวนี้มันจะ
โรงเฮือนให้มันปรุงเนาะอันนี้คือส่วนอาหารของมันก็เบาลงแล้วเพราะว่ามันก็จะมีตั้งแต่เปลือกมะพร้าว
อาหารมีเปลือกมะพร้าวมันต้นหรือว่ามันสำปะหลัง
แม่น
แล้วก็
หัวอาหาร
หัวอาหารอีก
แม่นหัวอาหารหมูชนิดใดก็ได้
หัวอาหารนี่มันใส่หัวอาหารหมูท่านผู้ชมก็คือถ้าว่าท่านผู้ชมอยากจะเริ่มต้นเลี้ยงด้วงคือกับอ้ายเพิ่นเนาะหนึ่งมาเฮาต้องมีสถานที่ก่อนมีสถานที่ก่อนสถานที่นี่ต้องมีหลังคาเนาะเพราะว่าการเลี้ยงด้วงเลี้ยงตากแดดบ่ได้แม่นบ่
แม่นถึงแดด
แล้วก็ทางที่ดีเท่าที่เคยสัมผัสกับเพิ่นปีกาเนี่ยต้องมีสภาพแวดล้อมที่เป็นต้นไม้หลายหน่อยนึงเนื่องจากว่าให้อากาศมันชุ่มเย็นเนาะคันว่าอากาศร้อนหลายก็จะบ่เหมาะแก่การเลี้ยงด้วงเนาะ
แม่น
และบัดนี้ต่อมาก็คือเรื่องอุปกรณ์อุปกรณ์นี่จะลงทุนเทื่อเดียวเนาะ
แม่น
ลงทุนเทื่อเดียวแต่ว่าพวกหัวอาหารหรือว่ากาบมะพร้าวอย่างต่างๆอาหารหลักๆก็ต้องเป็นกาบมะพร้าวแม่นบ่เพราะว่าเป็นด้วงมะพร้าว
อาหารหลักๆคือมันต้นกับกาบพร้าวสองอย่างเพราะว่าหัวอาหารนี่เขาจะใส่แต่ตอนอนุบาล
อ่าฮะ
หลังจากใหญ่มาแล้วเขาจะบ่ให้กินอย่างเลยให้กินแต่มันต้นกับเปลือกมะพร้าว
อ่าฮะแล้วบัดนี้กาบมะพร้าวหรือว่าเปลือกมะพร้าวนี่เฮาไปเอามาได้ไสล่ะ
อันนี้ก็แม่นเขาเจ้าขายมะพร้าวแล้วเขาเจ้าก็เอามาทิมให้เฮา
ที่เขาขายตามแคมป์ทาง
แม่นเขาเจ้าไปขายแล้วเขาเจ้าก็เอาเปลือกมันมาให้เฮา
หมายหมายความว่ามันจะมีการขายมะพร้าวหรือว่ามะพร้าวนี่แหละเนาะที่ว่าเขาขายอยู่แคมป์ทางแล้วก็เขาจะมีการอ่าผ่าเนาะแล้วก็มีมีกาบมะพร้าวที่ว่าเศษเหลือหั่นน่ะและเขาก็บ่มีบ่อนไปทิ่มถ้าว่าไปทิ่มสะสายก็จะถือปรับไม้แล้วก็เอามาให้อ้ายเพิ่นก็ถือว่าเอามาเอามาทิ่มให้อ้ายเพิ่นหั่นแหละแต่ว่าอ้ายเพิ่นก็ใช้ประโยชน์ต่อในการเลี้ยงด้วงอันนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์นำกันสองฝ่ายเนาะผู้ที่ว่าเป็นเจ้าของมะพร้าวก็บ่มีบ่อนทิ่มเนาะแล้วก็บ่บ่อยากเสียค่าทิ่มขี้เหงื่อแล้วก็อ้ายเพิ่นก็ได้ประโยชน์โดยที่ว่าเฮาซื้อบ่ กับมะพร้าว
ก็ให้เพิ่นค่าน้ำมัน
โอเคก็ให้ค่าน้ำมันที่ว่าเพิ่นอาจจะแก่มาส่งเฮาเนาะอากะช่วยๆกันต่างคนต่างได้ประโยชน์นำกัน และบัดนี้เนาะเฮาอยากให้อ้ายเว้าขั้นตอนของการเลี้ยงเนาะขั้นตอนของการเลี้ยงแต่ละอันนี้อ่าเริ่มต้นแท้ๆนี่เฮาต้องเอาหยังมาก่อนเอาเอาแนวพันธุ์บ่หรือว่าเอาเอาเอาไข่หรือว่าหยังมาทำอิฐเฮาก็บ่ฮู้กัน
เริ่มต้นแท้ๆเฮาก็เอาแม่พันธุ์มาก่อน
แม่พันธุ์นี่หมายถึงตัวเป็นโตที่เป็นปีกเนาะเดี๋ยวเฮาจะขึ้นภาพอินเสิร์ตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าแม่พันธุ์เป็นแนวใดเนาะ
แม่น แม่น
เอาแม่พันธุ์มาแล้วเฮาเฮ็ดจังได
เอาแม่พันธุ์มาเฮากับ
อ่าฮะ
ตอนเริ่มเลี้ยงอนุบาลใหม่เฮาก็เอาหัวอาหารใส่
อ่าฮะ
ห้าขีดเอามันต้นใส่
อัน หมายความว่าเอาแม่พันธุ์มาใส่แล้วเอาเอาเลี้ยงไว้ก่อนแล้วให้มันไข่ว่าสิวะอ๋อ
สองโล แม่น แม่นให้มันไข่
เอาเลี้ยงไว้แล้วให้มันไข่หลังจากมันไข่แล้วบัดนี้เฮาแม่พันธุ์เฮายังไว้คือเก่าบ่หรือว่าเอาไปซะ
หลังจากได้สิบห้าวันเฮาก็ย้ายมาใส่ซ้ำใหม่ก็ปรุงใส่ใหม่ไปเรื่อยๆ
เอามันจะไข่ไปเรื่อยๆบ่แม่พันธุ์
แม่น
อ๋อ
ได้สองชุดชุดที่สามก็อยากหน่อยลงละได้
อ๋อ
ได้สามชุด
หมายความว่าเอาแม่พันธุ์มาไว้แล้วก็ให้มันไข่ไข่แล้วเฮาก็ย้ายแม่พันธุ์ไปใส่ซ้ำตัวใหม่
แม่น
อ๋อแบบนี้เนาะแล้วบัดนี้
แล้วก็ปล่อยลูกมันไว้บัดนี้ลูกมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
เฮาอนุบาลลูกมันนี่ใช้เวลาโดนปานใด
ประมาณอยู่ สิบห้าวันก็ได้ตึกเกลือเหยื่อละ
แล้วบัดนี้อั่นหลังจากใกล้ยี่สิบห้าวันไปแล้วเฮาก็ยังไว้บนเก่าบ่หรือว่าย้าย
ไว้บนเก่า
ไว้บนเก่าแต่เพิ่มเหยื่อเข้าไป
เพิ่มเหยื่อเข้าไปเทื่อเดียว
ครบสี่สิบห้าวัน
เก็บออก
เรียบร้อย
ขายเลย
<laughs> เนาะครบสี่สิบห้าวันก็หมายความว่าเก็บเก็บขายได้เนาะ
แม่น
บัดนี้เนาะคือเฮาฮู้แหละเนาะทั้งเรื่องของการลงทุนแล้วก็เรื่องของอ่าการเลี้ยงเนาะและเฮาถามขอถามเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งคือการเลี้ยงด้วงน่ะมันมีความเสี่ยงคือกับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือว่าเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่นบ่
การเลี้ยงด้วงนี่จะบ่มีความเสี่ยงอย่างเลยเนาะเพราะว่าภูมิต้านทานของด้วงมันจะสูง
และที่ผ่านมาเคยมีบ่เฮาเลี้ยงเลี้ยงอยู่แล้วตายแบบยก
บ่มีบ่มี
ยกหลังบ่มีบ่เคยมีเลย
บ่เคยมี
อ่าปัญหาที่เฮาเลี้ยงด้วงมานี่สิ่งที่เฮาพบหลายที่สุดแม่นหยังว่า
บ่ได้มีปัญหาหยังเลย
บ่เคยมีปัญหาหยังเลย
บ่บ่
บ่เคยมีแบบขาดทุนแบบจากด้วงตายด้วงบ่ใหญ่ด้วงหยังบ่มี
บ่ บ่บ่บ่มีบ่มี
โอเคฉะนั้นท่านผู้ชมเหมาะที่สุดสำหรับท่านใดที่ว่าอยากหาอาชีพเสริมเนาะเพราะว่าอาชีพการเลี้ยงด้วงนี่ค่อนข้างจะบ่ค่อยมีความเสี่ยงและบัดนี้เนาะสำคัญที่สุดคืออ่าเรื่องตลาดรองรับเวลาเฮาเลี้ยงหลายเฮาผลิตได้หลายเนาะตลาดรองรับเฮาแม่นเฮาไปขายอยู่ไสจักซั่นซะ
เดี๋ยวนี้ก็มีแม่ค้าคนกลางเขาเจ้าก็มารับ
คือเวลาเฮาขายตามตามบ้านเฮาก็คือมีแม่ค้าเขามารับซื้ออยู่นี่แหละเขาไปขายตามตลาดทั่วไปเนาะที่ว่าเฮาเห็นกันเนาะและบัดนี้ราคาขายอยู่อยู่ในอันฟาร์มเฮา
แม่นแม่น อีกตามช่วงนี้เขาก็ขายอยู่ เจ็ดสิบพัน แปดสิบพันอีกตามสิด้วงฟิตแข็งบ่หรือด้วงสดสินะ
อ๋อ อ่าคันคันด้วงสดแบบมาซื้ออยู่นี่เลยนี่เท่าไหร่
อันน่ะเจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพันแต่คันด้วงแข็ง
ประมาณแปดสิบพัน
ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อหนึ่งกิโลเนาะ <laughs> ต่อหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อหนึ่งกิโลรายได้ต่อเดือนจากการเลี้ยงด้วงนี่หลายบ่
โอ้
เอาแบบเอาแบบกำไรเลยเอาเอาแบบอ่าขายรวมก็ได้เอายังบ่หักต้นทุนก็ได้ยอดขายแต่ละเดือน
ถ้า บ่หักต้นทุนก็ได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปด ล้านช่วงนี้นะ
โอเคคันเฮาหักต้นทุนออกสิเหลืออยู่ประมาณเอากำไรสุดๆเลย
ก็ประมาณอยู่ สามสี่ ล้านมันบ่แน่นอน บางเทื่อก็ได้หลายบางเทื่อก็บางมื้อก็ได้เป็นล้าน
แม่น มันแล้วแต่ว่าช่วงใดเราเก็บได้เก็บบ่ได้เนาะ
แม่นเฮาอิงตามเฮาเอาออกแต่ละงวดแต่ละงวด
คันว่าเราอยากเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม สมมุติว่าท่านได้เป็นพนักงานรัฐหรือว่าเป็นพนักงานเอกชนที่ว่าอ่าเงินเดือนมันอาจจะบ่พอกินในปัจจุบันเนาะท่านใดที่ว่าอยากมีอาชีพเสริมอยากเลี้ยงไว้อยู่บ้านเฮามีสถานที่กว้างเฮามีโรงเรือนต่างๆ ที่มันเหมาะสมแก่การเลี้ยงเฮาก็ลองศึกษาเบิ่งเนาะถ้าว่าอยากได้แนวพองแนวพันธุ์หยังหรือว่าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมอ้ายเพิ่นก็สามารถให้คำแนะนำเนาะเฮาอยากให้อ้ายฝากในส่วนนี้นำสำหรับคนที่ว่าอยากได้อาชีพนี้ไปเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมเนาะเพราะว่าหลายคนก็คือฮู้ๆกันแหละค่าครองชีพมันสูงขึ้นรายได้ที่มีอยู่อาจจะบ่เพียงพออาจจะเป็นอาชีพหนึ่งที่มันช่วยได้เนาะอยากให้อ้ายฝากแหน่
ท่านใดสนใจอยากเลี้ยงเนาะทางฟาร์มเฮาก็เป็นศูนย์ศึกษาอบรมให้ได้เนาะเพราะว่าเฮาจะมีอุปกรณ์การเลี้ยงด้วงครบสุดบ่ว่าสิเป็นซ้ำบ่ว่าอาหารทุกชนิดเนาะเฮาก็มีพ่อแม่พันธุ์พร้อมศึกษาอบรมให้พร้อมเนาะถือก็อยากได้ด้วงสดหรือด้วงฟิตแข็งจังซี่เฮาก็มีจำหน่ายเนาะฟาร์มของเฮามันตั้งอยู่บ้านดงมะคายเด้อเจ้าอยู่เมืองไชยธานีนครหลวงเวียงจันทน์เบอร์โทรของเฮาก็สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด สอง แปด ศูนย์แล้วก็ห้า ห้า หก สี่ หก หก ห้า เก้าเจ้า
และที่สำคัญบัดนี้เราจะมาเบิ่งเนาะด้วงมะพร้าวเนาะวิธีการปรุงแต่งเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดกินมันจังแซ่บและวิธีการปรุงแต่งต้องเฮ็ดแนวใดแนวใดเพราะว่าเฮาเองก็บ่ฮู้เนาะฉะนั้นอยากรบกวนอ้ายอีกเทื่อหนึ่งในเรื่องของการอ่าโชว์ทักษะในการแต่งกินด้วงเนาะแล้วก็ให้ตากล้องเฮาซิม <laughs> ข้าพเจ้านี่ยังยังยังเทื่อเนาะต้องเป็นโอกาสต่อไปเนาะอันนี้เดี๋ยวสิให้อ้ายเพิ่นไปเตรียมก่อนว่าอ่าเพิ่นจะแต่งกินออกมาแบบใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ท่านผู้ชมและตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการเตรียมวัตถุดิบในการที่จะปรุงแต่งอาหารเนาะซึ่งว่าก็จะมีด้วงตัวนี้เนาะนี่เลย อันนี้ก็คือตัวสดเนาะและตัวนี้สำหรับตัวที่ว่าเพิ่นลวกมาแล้วสำหรับเมนูที่เราจะเฮ็ดแม่นหยังก็
มื้อนี้สิทอด
โอ้เพิ่นว่าสิทอดทอดกรอบเนาะมาไปเบิ่งขั้นตอนการทอดของเพิ่นนำและที่ผ่านไปก็คือเนื้อในของรายการในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆสำหรับท่านที่ว่าอยากมีอาชีพเสริมอยากมีรายได้เพิ่มอย่าลืมติดต่อไปหาเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็พร้อมที่จะให้ความรู้และก็เรื่องของวิชาการต่างๆเรื่องของการลงทุนต่างๆรวมทั้งอุปกรณ์และแนวพันธุ์เพิ่นก็สามารถที่จะสนองให้ได้สำหรับท่านใดที่ว่าต้องการอยากจะมีรายได้แท้ๆก็อย่าลืมไปสอบถามเพิ่นเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ว่ามันสามารถเฮ็ดคู่กับอาชีพอื่นเนาะก็คือมันบ่มีผลกระทบซึ่งกันและกันที่สำคัญมันก็บ่ได้ลงทุนหลายหั้นนะก็เลยว่าอยากให้ ພີ່ນ້ອງລອງเบิ่งเนาะและทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆสำหรับท่านที่ว่ากำลังเบิ่งรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องเนี่ยถือเป็นช่องทางเดียวแท้ๆที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้และมีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ท่านได้ชมเรื่อยๆหรือท่านใดอยากรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นก็อย่าลืมทักมา Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
Subscribe my channel to support our team and watch more video.